สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นตีห้าเลยค่ะ เข้าครัวนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็แม่ครัวกับพี่สาวนะคะ ก็จะไปโรงเรียนนะคะ ก็ต้องทานข้าวก่อนค่ะ วันนี้ก็เข้าครัวทำเมนูแซ่บๆเลยค่ะ พี่สาวบอกว่าอยากกินอะไรที่มันเป็นต้มแซ่บๆ เข้าครัวจัดเลยค่ะ ก็หั่นตะไคร้นะคะ ข่า แล้วก็พวกใบมะกรูดเตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในน้ำได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดอย่าลืมใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูของเราค่ะ กระดูกหมูก็หาซื้อตามร้านขายหมูได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะทำให้หมูของเรานะคะ สุกนะคะ สุกให้ทั่วกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะช้านิดนึง เพราะว่ามันแช่ฟรีซมานะคะ กว่ามันจะละลายเนาะ พอได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำเห็ดนางฟ้านะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ทานประมาณสามคนค่ะ แล้วก็จะทำไม่มากนะคะ ทำพอประมาณค่ะ แล้วเราก็จะ และเราก็จะทำให้เห็ดนางฟ้าของเรานะคะ สุก ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวของเรานะคะ คั้นสดทุกครั้งเลยค่ะ ไม่ใช้น้ำมะนาวขวดนะคะ อันนี้เป็นพริกแห้งค่ะ พี่สาวบอกว่าไม่อยากใส่พริกสด ขอเป็นพริกแห้งได้ไหม อ่า เราก็บอกว่าได้ค่ะ เดี๋ยวน้องสาวทำให้ค่ะ นะคะ ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะ ที่เด็ดของเราค่ะ ใส่เป็นใบกะเพราค่ะ เพราะใบกะเพรามันจะได้ความแบบเผ็ดร้อนแซ่บๆนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ตั้งชื่อว่าต้มแซ่บกระดูกหมูเห็ดนางฟ้านะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อันนี้ก็ให้พี่สาวเลยนะคะ หนึ่งชามเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ